สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกบอนสีแล้วไม่โตนะคะ ก้านไม่ตั้งลู่ไปกับดินนะคะ มาใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ต้นโทรมๆนะคะ เพียงแค่วันเดียวค่ะ เห็นผลแตกต่างเลยค่ะ กลับมาสวยงามเหมือนเดิมค่ะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชม แล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเลยนะคะ 10 ลิตรค่ะ ใส่บัวรดน้ำหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี่เขาจะดีต่อระบบรากนะคะ ไปเร่งรากค่ะ ระเบิดรากให้ต้นบอนสีหรือว่าพืชผักทุกชนิดนะคะ ให้รากเขาเดินดี หาอาหารได้เร็ว เพราะฉะนั้นพืชเขาจะโตเร็วค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ จะเป็นวิตามินค่ะ วิตามิน B นะคะ มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 ค่ะ คุณผู้ชม ช่วยเร่งให้พืชเขาแข็งแรงนะคะ โตเร็วใบเขียวงามค่ะ แล้วก็เวลาเราใช้รดกับพืชผักทุกชนิดเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยเหี่ยวง่ายนะคะ ก็คือเขาจะทรงตัวได้เร็ว ฟื้นตัวได้เร็วนั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มวิตามินค่ะ วันนี้เราจะใช้แค่2สิ่งนี้นะคะ กับบอนสีสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกบอนสีแล้ว ก้านไม่ตั้ง ลูบไปกับดิน ไม่แข็งแรง ต้นไม่อวบนะคะ ใช้แค่2สิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ เพียงแค่1วันเท่านั้นนะคะ เรารดเช้านี้นะคะ พรุ่งนี้เช้ามาดูได้เลยนะคะ จะเห็นความแตกต่างค่ะว่าลำต้นเขาจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมจริงๆค่ะ มาค่ะ มาดูว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเนาะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็สักประมาณครึ่งช้อนนะคะ ไม่เต็มเท่าไหร่เนาะ หรือถ้าเป็นช้อนชาก็ใส่ช้อนชาพูนๆนิดนึงค่ะก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เราสามารถให้บ่อยๆได้นะคะ ถ้าเราให้อะไรเยอะเกินความจำเป็นนะคะ ก็ไม่ดีต่อต้นไม้ของเรานะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาวิตามินเติมลงไปเลยค่ะ ถ้าน้ำ20 ลิตรคุณผู้ชมก็เพิ่มเป็น2ฝาได้เลยนะคะ เท่านี้เองค่ะ เป็นสูตรแบบง่ายๆค่ะ ระเบิดรากระเบิดหัวค่ะ คุณผู้ชม ทำให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ เติบโตเร็วใบใหญ่นะคะ ด้วยสูตรง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมมือใหม่สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรดบอนสีกันเลยค่ะ คุณผู้ชมดูช้างเผือกใบบัวของแม่จิ๋มนะคะ ว้าว ตอนนี้ได้หลอดใหม่มาเพียบเลยค่ะนี่ สีสันสวยงามนะคะ คุณผู้ชมรดด้วยสูตรนี้เลยจ้า ค่อยๆนะคะ เร่งการแตกกอแตกหน่อได้ด้วยนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆนี่แหละค่ะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ สีสันสดใสนะคะ แม่จิ๋มจะให้ดูนะ ว้าว ได้ลูกๆนะคะ ออกมาเพียบเลยเนี่ยค่ะ รดเลยค่ะ สหัสเดชะนะคะ คุณผู้ชม ตัวนี้ต้นใหญ่ต้นอวบมากนะคะ คุณผู้ชมดูสิเนี่ย ได้ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ และแม่จิ๋มก็ได้ทำการแยกนะคะ แยกหน่อนะคะ ไม่ใช่แยกหัวนะ เพราะว่าเขายังไม่มีหัวเนาะเนี่ยค่ะ เขายังไม่ถึงเวลาเขาอ่ะ เขาคือ จะได้แบบเป็นหน่อมานะคะ แล้วแม่จิ๋มก็แยกออกไป เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ว้าวเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย ก็คือแยกมาจาก กอเมื่อสักครู่ที่ทำให้ดูนะคะเนี่ย ต้นตั้งแบบนี้เลยนะคะ เราได้ใบใหม่มาเรื่อยๆนะคะ4ใบแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะออกมาอีกแล้วค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย เรื่อยๆเลยดูลำต้นเขาสิคะเนี่ยอวบแข็งแรงนะคะ ตั้งชันเลย สูตรนี้แหละค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถใช้ได้บ่อยๆเลยนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยสีสันก็สะอาดตาสวยงามนะคะ ใหญ่มาก นี่กุสุมาแม่จิ๋มก็แยกออกมาเช่นกันนะคะ ตอนนี้มีหน่อใหม่ออกมาอีกแล้วค่ะ ว้าว อีก 2-3 ใบค่ะคุณผู้ชมดูค่ะเนี่ย นี่ได้หน่อใหม่มาอีกแล้วนะคะ เร็วมากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเป็น FC แม่จิ๋มเนาะก็จะเห็นประจำแหละ เพราะว่าก็จะรดแต่กระถางเดิมนี่แหละนะคะ อีเหนาค่ะ ถ้าใช้สูตรนี้แล้วนะคะ รากเขาจะเดินดีเนาะ แล้วก็ลำต้นเขาจะอวบแข็งแรงค่ะ เขาจะตั้งชันตลอดเลยนะคะเนี่ย น่ะ ต้นใหญ่อวบแล้วค่ะคุณผู้ชมสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ เห็นไหมคะสองกระถางน้องใหม่ค่ะลดเลย เพิ่มวิตามินนะคะ เร่งรากระเบิดรากนะคะใบเขาจะได้สวยๆนะคะแบบนี้เลยค่ะเนี่ย ใบใหญ่เริ่มที่จะต้นใหญ่แล้วนะคะเนี่ย คุณผู้ชมใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะร่อนทอง ตอนได้ปะแป้งนะคะ และนี่นะคะเป็นพุ่มสวยมากนะคะ ต้นใหญ่ตั้งชันตลอดเลยค่ะเนี่ย ชายชนแผลงค่ะ คุณผู้ชมดูกระดูกเขาสวยค่ะ ลายจุดขาวก็เด่นชัดนะคะ ฮกหลงแม่จิ๋มแยกออกมาอีกกระถางหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ย ได้หลอดใหม่เพิ่มอีกแล้วจ้าเนี่ยค่ะเขาโตเร็วจริงๆเลยค่ะเนี่ย คุณผู้ชมทำสูตรง่ายๆนี้ใช้ได้เลยนะคะ นี่ก็ได้หลอดใหม่อีกแล้วค่ะ เร็วมากเลยค่ะคุณผู้ชมสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหใบใหญ่สีสวยเข้มสีหวานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ว้าวจะให้คุณผู้ชมดูนะคะ มีหลอดใหม่นะคะ เนี่ยค่ะแตกออกมาเพียบเลยดูลำต้นเขานะคะอวบค่ะตั้งชันสวยงามมากเลยนะคะฮกหลงค่ะคุณผู้ชมสีเต็มใบสวยงามนะคะเนี่ย ค่อยๆกัดสีเต็มใบนะคะ คุณผู้ชมดูลำต้นเขาจะทำตั้งชั้นอวบทุกต้นเลยค่ะทุกใบเลยทุกก้านเลยเห็นไหมคะเนี่ย ทุกกระถางสวยค่ะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะเป็นสูตรง่ายๆค่ะแต่ว่าได้ผลจริงค่ะ แม่จิ๋มก็ใช้ประจำเลยนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมนะคะต้องวางไว้นะคะที่มีแดดส่องถึงค่ะแดดรำไรนะคะสีเขาก็จะสวยแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ การรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะก็จะเพิ่มให้สีสันสวยงาม ขึ้นไปอีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ มาดูกระถางนี้มั่งนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ เริ่มที่จะออกสีสวยงามดูกระดูกเขาชัดเจนมากค่ะ นกสีอุษาค่ะกระดูกสวยนะคะเป็นจุดชมพูเข้มสวยงามมากค่ะ อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมดูลำต้นเขาจะนะแตกใบแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะคะ ลำต้นแข็งแรงค่ะคุณผู้ชม กะละแมกุสุมาค่ะ สีเข้มมากเลยค่ะคุณผู้ชมดูค่ะเนี่ย ลำต้นเขาเห็นไหมคะไม่ลู่เลยนะคะนี่ ตั้งชันทุกใบเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาสอบถามแม่จิ๋มว่าทำยังไงไม่ให้บอนยุบนะคะเราควรที่จะมีถาดนะคะรองแล้วก็มีน้ำรองไว้แบบนี้เลยค่ะแช่ไว้แบบนี้เลยจะช่วยได้เยอะนะคะไม่ให้บอนสีเรายุบตัวค่ะ นี่ไหมคะเนี่ย ได้ใบใหม่อีกแล้วนะคะนี่เขาก็จะแตกกอออกมาให้เราเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ รดด้วยสูตรนี้กันเลยจ้า นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก็รดเลยนะคะนี่ รดเบาๆนะคะใบเขาจะได้ก้านเขาจะได้ไม่หักไปได้ไม่หักเนาะนี่ค่ะ หาบัวรูเล็กๆนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะสีสันเข้มสวยงามมากนะคะนี่ปลูกลงดินค่ะคุณผู้ชมก็ลดลาดลดลงดินเลยได้แล้วนะคะลดเลยลาดลดลงดินเลยนะคะอันนี้ปลูกลงดินนะคะ ตรงชายพุ่มเลยค่ะ เราก็จะได้บอนสีต้นแข็งแรงนะคะต้นอวบใบใหญ่สีสันสดใสแบบนี้เลยค่ะ รีบทำเลยค่ะคุณผู้ชมอย่าปล่อยให้บอนสีของเราต้นโทรมนะคะไม่สวยไม่งามนะคะระเบิดรากระเบิดหัวแบบง่ายๆด้วยวิธีนี้ค่ะแม่จิ๋มใช้กับต้นบอนของแม่จิ๋มทุกต้นเลยนะคะไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็อย่าใช้เยอะนะคะถ้าใช้เยอะก็ไม่ดีกับต้นไม้ของเราทั้งนั้นละค่ะเราใช้แต่พอดีนะคะก็จะเกิดคุณต่อต้นไม้ของเราสร้างความสวยงามให้กับต้นไม้ของเราค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ